สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางสูตรคำนวณของพ่อ เซียนน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ไปรับชมรับฟังจากพ่อเซียนน้อยเลยค่ะว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เห็นโตอยู่แท้ๆยังคุบบิดคุบถืออยู่ปานมันมีหัวใจเป็นตัวแนวมูนี่ก็ได้
สวัสดี ค่ะ
ค่ะค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับสวัสดีครับโอ้
ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แอดมินทุกคนก็ได้
แอด ค่ะแอดมินกับจอมือจอเว้นมาซะเนี่ยบัดนี้พ่อก็สิมาขอแนวทางดีๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮานี่แหละค่ะพ่อค่ะ
พอกับมีจังซี่ละอันพ่อเขียนกับบ่งามปานใดเด้ออัน
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะพ่อ
พากันเขียนเอาไม้รถ พ่อก็ให้จังซั่นล่ะก็นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เหรียญบนได้ล่างได้ เพราะว่าเลขงวดนี้มันมีเกตเป็นหลักหน่วยตัวเดียว
โอ้เจ็ดหลักหน่วยเนาะค่ะพ่อ
ครับครับ
เจ็ดหลัก
เพราะงวดที่ผ่านมามันออกเกตหลักหน่วยตัวเดียวเขาได้ตั้งเกตตัวเดียวนั่นนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ตั้งตัวอื่นนำ มีซ้ำนี่แล้วก็ โจดเอาแล้วก็ท้ายเอา นั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ตัว วงกลมนี้คือตัวเด่น
ค่ะอันถามเทิงๆก่อนเนาะพ่อเนาะค่ะเทิงๆนี่เป็นเลขหลักที่สิมาได้บ่พ่อ
มันสิเป็นบนเป็นล่างในเบิดเนี่ยเพราะว่า
ค่ะเลขหลักเนาะพ่อเนาะ
บ่ เลขหลักหน่วยนี่เลขหลักหน่วยนี่เพราะมันใจ9กับ6กับ3
อืมหลักหน่วย
หลักหน่วยเพราะมันใจซุมนี้
ค่ะ
แต่ว่าหลักสิบอาจจะมาบวกเขาได้คือซุมนี้อีก4ตัวนี่
อืม ค่ะ
1 8 5 9นี่
เขียนแยกให้
9 นี่สิเป็น 9นี่สิเป็นได้ทั้ง10 ทั้งหน่วย
เขียน แยกใส่น้ำจิ้ม อืม
แล้วเขามาจับประกบคู่แล้วกันนี่แหละประกบคู่
ค่ะ
บนล่างเลยได้
ค่ะพ่อ ประกบคู่นี่คือว่าเฮาเล่นบนเล่นล่างได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับเล่นได้เลยแต่ว่าถ้าออกตรงตัวเป๊ะเลย
ถ้าออกตรงตัว
แต่ว่าก็กลับไปน้ำแน่ก็ดีแต่ว่าคันเขาให้กลับความมันหลายตัวก็แล้วแต่สิ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเลขหลายตัวอยู่เลข10 11คู่
ค่ะอันบ่เป็นหยังค่ะพ่อเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะฐานเฮาสิตัดตัวหนึงตัวใดออกก็เสียฮักพี่เสียดายน้องเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ ฮักพี่เสียดายน้องคือว่ามันงามเบิดซุโตเห็นบ่
ค่ะให้เขาเจ้า
คันมันไปเล่นสาวนี่ห้วยจีบทั้งพี่ทั้งน้องโลด
ค่ะ <laughs> อันตอนนั้นบ่เนาะเก็บทั้งพี่ทั้งน้องเลยเห็นบ่
ส่วนตัวมักเด้
อ๋อ
นั่นล่ะ
หลักสิบมี หนึ่งมีแปดมีห้ามีเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับพ่อก็ว่าซุ่มนี่ล่ะสิเป็นหลักสิบแต่ว่า อันนี้ก็สิมีสิทธิ์มาหลักสิบได้คือกันเก้า
ค่ะ
แต่ว่า6กับ3นี่ก็ โอ้มันเป็นไปได้เบิดซุแนวนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาไป
อื ค่ะอันนี้เป็นเลขคำนวณล้วนๆบ่พ่อหรือว่ามีฝันมีหยังตืมบ่ค่ะคุณพ่อ
เลขคำนวณเลยนี่
เลขคำนวณเลย
เลขคำนวณ
ค่ะ
เพราะว่าพอบ่ค่อยได้ฝันเนาะสาเหตุที่บ่ได้ฝันนั่นคือบ่ได้นอนปวดแขว
ปวดแขว
ปวดแขวยันได้ไปถอนอยู่
บ่พ่อ
มันทั้งๆนี่มันออกไปเจ็บบัดเลยยำเขาคันอีหยังไปสู้แนวว่าสิก็ปวดเบิดขึ้น
มันอันแนวนี้มันทรมานกว่าคนอื่นเด้เนาะพ่อเนาะเรื่องปวดแขว
มันทรมานน้ำตาไหลพุ่นละหางเชื่อเนี่ยปวดสะขึ้นหัวนี่ตึ๊บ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 ได้ลุกยงโยกองก้นกองไกวอยู่พุ่นละยามมันปวดมากครับ
ค่ะ ค่ะปวดแขวนี่บ่พอกับไผบ่ฮู้เนาะพ่อเนาะผู้
สิไปถอนก็ถอนบ่ทันได้เพราะเวลานี้มันยังปวดอยู่เพราะย้านอัน
อืม
เส้นประสาทแตก
ค่ะค่ะพ่อรอให้เซาปวดก่อนเนาะค่ะ
เราเซาปวดก่อน
ค่ะ ค่ะวันนี้เลขจับคู่ก็สิมี76เนาะพ่อ
ครับ
76 19 59 93บ่พ่อนั่น93บ่
93
93แล้วก็สิมี49 86
86 86นี่คือตัวรองจาก83
บ่ค่ะพ่อโอ้ตัวรองเนาะค่ะ
8 83ซุ่มขีดเส้นใต้ไปคือเป็นตัวรอง2ตัว
ค่ะ
86กับ59
ค่ะบัดนี้ก็สิมี 29
นี่ อันนี้ตัวเด่นมัน
29 16แล้วบัดนี้เลขล่าง ก็สิมี46 83 96โอ้บนโอ้อันนี้บนบนอ๋อบน เลขบนนี่สิมีเดี๋ยวจึง เอาตัวนี้เด้อพี่น้องจึงวัน โอ้ทันได้แล้วเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แต่ตัวที่พ่อตามั่นใจนี่ก็สิมี59บน
สิได้บ่เนาะคิดว่า
อ๋อ 59บน
เพราะว่าอันนี้มัน รู้สึกว่าสิ
มาแห้งได้นี่พ่อ มาแห้ง
รู้สึกว่าสิข่าวแว่วๆเข้าหูแล้วมันไปทางใดก็จะ ส่งสิส่ายหัวแล้วนะ
<laughs> แม่นบ่พ่อ ค่ะค่ะถ้าตัวนั้นบ่ได้เอาตัวเทิงพ่อ
ตัวนี้คือตัวรอง
ตัวเทิงนี่ก็งามคือกันล่ะพ่อ แต่ก็แล้วแต่ FC เนาะค่ะมักหางใดหรือว่า
แล้วแต่มา แล้วแต่มา
เบิ่งไปแล้วตรงกับความฝันเจ้าของกับค่อยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าเห็นพ่อตาลงให้เบิดนี่บ่แม่นว่าขายเขาทั้งเราป้อมใส่เบิดมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
มักใครเอา
มักแล้ว
มักตัวใดก็บ่เอาคันบ่มักก็ตัดทิ่มไปอย่าไปตัดตัวมันออกล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คันตัดตัวออกห้องอ้อย
ค่ะพ่อส่วนมากสิเป็นจังซั่นล่ะพ่อส่วนมากนี่สิมักตัดตัวมันออกเด้ทิ่ม
แต่ว่าตัวมันอยู่ในเป้าคักๆนี่ก็นี่ล่ะเพราะมั่นใจสองตัวนี่แหละนี่
อืม
แต่ว่าหันเอาตัวมั่นใจตัวนี้มากกว่าแต่มันมั่นใจตัวนี้รอง
ค่ะ
เพราะเป้ามันเคยออกนี่
อืม
เป้ามันเคยออก
ค่ะ เป้ามันเคยออกคนเตะพ่อ
มันเคยออก
อันนี้สถิติทั้งหมดบ่
งวดเฉพาะงวดนี้ดินี่แต่ว่าทั้งแต่ก่อนๆมาบ่ได้เอา
สถิติ เว้าผิด
สถิติ
เว้าผิดพี่น้องกราบขอ
สถิติ
โทษขออภัยค่ะ
ลิ้นพันกัน
ลิ้นพันลิ้นพันพี่น้องลิ้นพัน ตัวมักพ่อมักหลายก็สิเป็นตัวนี้เนาะพ่อเนาะตัว
ตัวนั้นล่ะ83 83 386ก็รองลงมาก็คือ59
83
3ตัวนั่นล่ะ
ค่ะ
ลองเสี่ยงเบิ่ง ก็อย่าพากันเล่นหลายแล้วก็ พอไปเป็นแนวทางพอได้ เนี่ยเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคนิดๆหน่อยๆพอ
ค่ะ
บ่เซ็ง
ค่ะแบ่งปันกันเนาะพ่อเนาะ
เออพอแบ่งปันกันพอบ่เซ็ง
ค่ะ ค่ะบัดนี้สำหรับของคุณพ่อเซียนน้อยเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเลขหลักก็สิมี9มี6มี3ค่ะพี่น้องค่ะ หลักหน่วยเด้อค่ะพี่น้องหลักหน่วยมี9มี6มี3หลัก10มี1มี8มี5มี9ค่ะพี่น้องค่ะหลัก10เนาะค่ะเนาะบัดนี้ประกบคู่ค่ะพี่น้องค่ะประกบคู่มี7 6 1 9 5 9 9 3เน้นหนักไปที่59ค่ะพี่น้อง ค่ะบัดนี้จับคู่บนนะคะพี่น้องค่ะ จับคู่บน แยกออกมานี่ก็สิเป็น49 68 29 16ค่ะพี่น้องค่ะ เน้นหนักไปที่86ค่ะพี่น้องค่ะตัวอีพ่อเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขล่างก็สิมี46 83 96ค่ะพี่น้อง ตัวมั่นใจก็สิเป็น83เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตูดไปไกลๆอีพ่อกันดันบ่ได้ยินเสียง ค่ะ ค่ะทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยได้หยิบจับลอตเตอรี่ไปเนาะคุณพ่อคะ
มันไหนเนี่ย
ว่าได้หยังโตจักโตเลยบ่
ว่าเลาะไปเบิ่งแล้วมัน ตัวที่เฮาสิเอามันบ่มีแล้วก็เลย เสียอยู่งวดนี้
ค่ะบ่มันเขาขายเบิดนี่จากบ่พ่อ
ทำนองนั้นล่ะ
เขาขายเบิดนี่จากแล้วติ
ขายเบิดคือเขาบ่เอามาก็บ่จักตัวที่เฮามักนี่
แม่นวะ <laughs> เขาเจ้ากักไว้เอาเองแล้วติพ่อ
จัก เคยเป็นที่คันรู้จักว่าตัวใดดังมากเขาเจ้าเอาไว้เป็น
ค่ะ
ปึกๆพุ่นเดะ
ค่ะ
ตัวที่เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็หวังถือคือกันเนาะ
ค่ะแม่นพ่อแม่น เจ้าก็หวังถือคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เป็นขี้กระบองแรกสร้างเนาะพ่อเนาะผู้ใดก็อยากได้คือว่าล่ะเนาะพ่อ
ว่าคันถือมันก็ ดีอยู่เดะล่ะ
ค่ะค่ะบ่
แต่ว่าคันบ่ถือเขาเพิ่นเกาหัวจนหัวหยองขึ้นนำบุญบ้าน
เก่าจนหัวยองหมดแล้วติ
เกาจนหัวหยองคือว่าแล้วกันมันบ่ถือ
จากเช้าไปหาเที่ยงส่งเป็นตามีกำลังใจได้แม่นบ่พ่อ
ครับ
ส่งมั่นใจละแม่นบ่พ่อ จากเลขออกมาแล้วนี่จักสิเกาหัวหรือสิฮ้องชัยโยแม่นบ่พ่อ
จักแนวใดอันนี้เป็นนอนหลีอยู่ทงพุ่น
อยู่แล้ว
ค่อยๆจอบขึ้นมาฟังเอา
ค่ะ
เอียงบ่ก็บ่ทันกล้าถามละเอียงฟังผู้นั้นว่าออกตัวใดฟังผู้นี้ว่าออกตัวใดคันออกถูกก็หัวฮ่าๆแล้วบาด
ค่ะค่ะ
คันออกบ่ถูกนี่ห้วยเหงาต่อ
เหงาตัว การแนวทางฝากตอนเนาะพ่อเนาะค่ะ
แนวมื้อนี้เนาะ ครับ
ค่ะวันนี้ตัวคุณพ่อเองนี่ค่ะสมมติว่าสิลงทุนตัวใดค่ะคุณพ่อ
สองตัวนี้แหละครับสามตัวนี้
โอ้สามคู่เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นน่ะคิดว่า
อืมถ้าสิลงทุนก็คือสามคู่เท่านั้น
ถ้าซื้อได้ก็สิอยู่แค่นี้
อืมซื้อ
คันซื้อบ่ได้ก็ตัวนี้ตัดออกไปก็สิเล่นสองตัวเท่านั้น
ค่ะค่ะถ้าตัว83ซื้อบ่ได้พ่อก็สิเล่นแต่86กับ59เนาะพ่อเนาะ
นั่น
แต่ว่าแอดว่า59ก็คือส่งสิบ่เหลือแล้วล่ะมั้งพ่อเนาะก็สิบ่ได้เล่นแต่86นี่บ่ตัวมันออกนี่บ่โลด
เอาออกตัว86ยังบ่ได้เสียเงินหลายดอกติ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้มาขอแบ่งปันแนวทางจากพ่อเซียนน้อยเฮาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ธรรมะกะเอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเอาไปเปรียบเทียบเนาะค่ะว่า
เอาไป ใส่กันเบิ่งกับความฝันเจ้าของกับสำนัก
ค่ะ
ใดเพิ่นมาดังๆเราก็เปรียบเทียบเบิ่งคันถือกันตรงกันก็ คือพอได้ฟัง
ค่ะพ่อ
คันมันบ่ถือกัน บ่ตรงกันก็ตัวนี้บ่มักเลยฉันก็ตัดออกมันหลายตัวอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปตัดตัวมันออกเด้อ
<laughs>
อันตัดตัวออกนี่ฮ้องอ้อยแท้ๆ
ค่ะ ค่ะวันนี้ทั้งช่องก็สิขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางค่ะคุณพ่อค่ะขอบคุณค่
ครับ ครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ให้โชคๆมันๆทุกคนพอโชคนำ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะตัวที่วงกลมหรือว่าตัวที่ขีดไว้หั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลักหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้อง963เนาะค่ะหลัก10เนาะค่ะพี่น้อง1859เนาะค่ะพี่น้องประกบคู่เนาะค่ะก็คือ76 19 59นี่คือตัวเด่นเนาะค่ะกับ93เนาะค่ะบนเนาะค่ะพี่น้อง49 86นี่ตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็29แล้วก็16แล้วค่ะล่างเนาะค่ะ46 83นี่พ่อเพิ่นได้เน้นเนาะค่ะพี่น้องกับ96เนาะค่ะพี่น้องก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะของเซียนน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเซียนน้อยก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ